ในเพจเด้
เพจบอยครับ
คือบ่แจ้งเตือนวะ
จัก อัน ว่าเว้าแม้กระทั่งว่า บอยอ่ะ บ่ได้อั่นจริงใจกับแอนดอก ไปกู้เงินมาแต่ง แต่งแล้วก็เอาไปคืนเขา
อืม
เหมือนกับเราไปเช่าสินสอดมาจั่งซี้
จริงๆมันก็มีเช่าแหละเช่าเช่าจริงๆเดี๋ยวมันทุกวันนี้มันมีเช่าแต่เราไม่ได้เช่า
เออ
ประเด็นคือเราไม่ได้เช่าเราจะไปเช่าทำไมอ่ะ คันมีเท่าใดก็เอาเท่านั้น ในความรู้สึกเราแล้วเราไปเช่าจะไปเช่าทำไมเช่าเอาหน้าทำไม
เออ แล้ววันนี้ว่าค่าสถานที่ค่าค่าจัดงานก็ยังบ่ทันได้เคลียร์แล้วอยู่ เราจบตั้งแต่วันแรกเลยเนาะ
อืม
ทุกอย่างจ่ายไปหมด
ก่อน งานแต่ง วันที่เราไปดูงานวันที่เราถ่ายคลิปนั่นคือเราวันนั้นเป็นวันที่เราเคลียร์ทั้งหมด
อันนี้ผมบอกเลยที่ที่เราแต่งงานไปเนี่ย ซึ่งเขาบ่ได้เตรียมตัวมาก่อนซ้ำแต่เราก็ทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ ซึ่งจริงๆเขาเตรียมตัวว่าสิเป็นเดือนมกราเนี่ยข่อยหั้งสิเฮ็ดคักกว่านี้ ถูกไหม
อืม
ใช่ไหม มันสิออกมาแบบคักกว่านี้อีก อันนี้ก็ว่าแบบทั้งเวลา เวลาจ่อจั่นทั้งเตรียมทุกอย่างได้ส่ำนั้นเขาก็เฮ็ดก็ว่ามันก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว ยังมีคนแบบ โทรไปแบบนี้หาแม่
อืม
โทรไปหาแม่ แม่เราก็ศูนย์เด้เราว่าเราสิโทรกลับไปเลย โทรไปแล้ว
อืม
เราเราเลยว่า อันอย่ามาเว้าจั่งซี้ข่อยบ่รู้จักนำมันลูกดอกอิหยังจั่งซี้นะ แล้วทีนี้แม่เลยถามว่าเราเป็นไผชื่ออิหยังจั่งซี้
อืม
พอถ้าถามมาจั่งซี้เราคือตัดสายไปเลย จริงๆพี่วิทย์ก็บอกแม่เลยว่า บ่ต้องเว้าให้น้องฟังดอกอิหยังจั่งซี้นะ เดี๋ยวน้องสิบ่สำบายใจก็คงสิเป็นแบบพวกก่อกวนปกติ แต่มื้อนั้นเราเผลอเว้ามาน้อยหนึ่งก็เลยถาก็เลยเฮาก็เลยรู้สึกเอะใจ เอาแม่นหยัง แม่นหยังแม่ คือเราเว้าอิหยังมาสักอย่างนี่ล่ะมาน้อยหนึ่งเฮาก็เลยรู้สึกว่า แสดงว่ามันมันต้องมีคนโทรหาเราแล้วเว้า บ่ค่อยโอเคก็เลยว่าแม่ต้องเว้ามาหมดว่าเขาเว้าอิหยัง
มันน่ะ
แล้วเขาเงินว่าไปฮู้เบอร์แม่แทนมาแต่ไส
มัน เอาแต่ขนาดเบอร์ข่อยยังหูจักกับตะกี้โทรมาโทรมาเว้าเรื่องว่า เนี่ยบอยเขาต้องเป็นคนอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เป็นแบบ เขาต้องเอ่อเนี่ยในช่วง แค่สิบนาทีเนี่ยเขาก็แวบไปได้ไปห้องน้ำกับผู้หญิงอื่นไปเอา จังซี่แหม่เจ้าของแล้วคือแบบเป็นหยัง คือเจ้าเป็นหยังนี่ แล้วมันก็โทรมาโทรมาจนมาข่อยข่อยด่าเราจนว่าข่อยบอกว่า ข่อยบ่รู้ว่าต้องการอีหยังเนี่ยเหตุจังซี่อ่ะข่อยบ่รู้แต่ว่า สิ่งที่เรารับรู้ได้ก็คือแกเคยเจอปัญหามาแบบนั้น แกบอกว่าแกมีแฟนแล้วแกเจอปัญหากับแฟนมาแบบนี้แล้วแกรู้ว่าผู้ชายเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ทั้งหมด แล้วเหมือนด้วยความด้วยความที่รักเราเราก็โอเค ไม่ปกติแล้ว
เราเลยคิดว่าคนอื่นสิเป็นคือผัวเราสิบอก
เออบาที่นี่ข่อยก็เลย มานี่เราเว้าบ่ลงจักเที่ยข่อยก็เลยด่าเราด่าเราข่อยเลยว่าเศร้าโทรมาเดี๋ยวนี้ เศร้าโทรมาคือข่อยปวดหัว คือมันบ่ได้ คืออธิบายไปกะสิซ้ำนั่นนะอธิบายว่าผัวข่อยบ่ได้เป็นจังซั่นจังซี่กะสิซ้ำนั่นบัดที่นี่เออข่อยก็เลยข่อยก็เลยข่อยก็เลยด่าเราแล้วเราก็เลยบ่โทรมาอีกเลย
แม่เขาเราเป็นคนเว้าบ่ม่วนกับแม่นอยู่เดะแต่ว่าเราคงบ่สู้คนเด้
อืม
ยามยามมีจังซี่มาเราเว้าไปบ่เป็น
เออ บัดบัดที่นี่ จริงๆแล้วอ่ะเราอ่ะเราเรารู้เลยว่าคนแบบเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนคนประเภทนี้คือเข้ามาเพื่อที่จะแบบโอเคปั่น เราเราเราอ่านดูเราก็รู้ว่าแบบมันมันไม่ได้มีสาระอะไรหรอกเออทำทำไปเถอะทำไปเถอะอย่างเงี้ยเนาะเออก็ก็ช่างเขาเราก็ไม่ไม่ไม่ได้พูดอะไรแต่เราก็จะมาพูดกันเองว่าเอาเอาอีกแล้วตัวเองวันนี้มีคนส่งข้อความมาอีกแล้ว
บ่ตอนแรกก็คิดอยู่เด้เพราะว่ามันก็เหมือนกับมีหลาย
เออ
account ส่งมานะเหมือนช่วงที่เราแบบตอนนั้นน่ะเนาะก่อนแต่งงานน่ะ
เออ
ที่ว่ามีเศรษฐีเมืองขอนแก่นอหย่างก็คือมันก็เป็นเรื่องเป็นราวเด้ ก็คือพิมพ์มาแต่ละเทื่อนี่บ่แม่นแค่สามสี่บรรทัดเด้พี่น้อง คือมันใส่เวลาพิมพ์พอสมควรน่ะ
เออ
ใช่ไหม ขนาดเราเป็นแฟนกันจีบกันเราก็ยังไม่เคยจะ พิมพ์เหียงเป็นหนากระดาษขนาดนั้น อัน <coughs> พิมพ์มาช่วงนั้นที่เว้าเรื่องว่าแบบ แอนมีจังสันจังซี่แบบให้ ให้บอยแบบเลิกยุ่งกับแอนอหย่างสิแล้วก็ปล่อยแอนไปเขามีเศรษฐีเมืองขอนแก่นอหย่างตอนนั้นนะเนาะที่เขาเดี๋ยว
แล้วเราก็เป็นประเภทมักเปิดอ่านข้อความซี้พร้อมเดะ
เอาตอนนั้นก็ซีเรียสจริงๆเลยเขาก็เขาก็
อันผู้ใดแล้วก็มาซีเรียสแล้วก็มาเครียดเครียดให้เราว่าแบบ อีหลีบ่นี่เจ้ามาคบกับข้อยจนข้อยเลยว่าโอ๊ยเศรษฐีเมืองขอนแก่นทางใดเดี๋ยวนี้ข้อยวาจั่งซี้ โอ๊ยจะแม่นอั่น สร้างเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแบบคือ
แต่ก็พิมพ์เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆเลย
คือ
พิมพ์เป็นลำดับดีดี
แล้วแล้วหลังจากนั้นมันก็มีมาตลอดนะในลักษณะข้อความในลักษณะเดียวกันนี่แหละ ก็พิมพ์มาตลอดพิมพ์มาตลอด ทุกคนเชื่อไหมใน YouTube อ่ะเวลาคลิปลงคือลงลงก็คือจบนะบ่ต้องไปอ่านอีหยังคันอ่านหมู่เจ้าสิ
มันเรามันมีอัน
หมู่เจ้าสิเป็นประสาท
คนหนึ่งคนหนึ่งเป็นแบบใส่ภาษาอ่าเวียงจันทน์ภาษาฟังสายอ่ะ ด่าผมทุกคลิปเลยว่าแต่ผมลงคลิปดีคลิปบ่ดีหรือคลิป
อืมอืม
อีหยังยังเสียแบบด่าผมตลอดเลย แอคเขาหนึ่งอ่ะเป็นเป็น
อืม
คนฟังสายล่ะ ผู้ดีเพิ่นก็ดีเนาะ แฟนคลับก็ได้แต่ว่าผู้แบบ โอ้ยแบบ อีหยังวะ
มันมัน มันเหมือนเรื่องเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนเรื่อง เรื่องหงุดหงิดเหมือนเด็กน้อยพูดไม่รู้เรื่องอะนะทุกคนมันเหมือนกับว่า มันกระจุกกระจิกแหมมันทำให้เราแบบพอพ่อหนหวยพ่อรำคาญนี่นะแต่ว่าบางทีอันอันนี้ก็เกินไปคือในลักษณะที่ว่าที่เราออกมาพูดเนี่ยคือเกินไปในลักษณะโอเคแนะนำบอยแบบอาจจะเล่นแรงไปอะไรอย่างนี้เราไม่ได้ว่านะแต่ว่าจะมาบอกว่าให้บอยอ่าลำเรื่องแค่นี้ทำแค่นี้ก็พอแล้วไปพูดอีกว่า เนี่ยเห็นไหมแบบเมียไม่อยู่ก็ต้องเป็นอย่างนี้อันนี้คือเกินไปละ อันนี้คือเกินไป
ก็เป็นปกติของผมอยู่
อืม
บางที่บางมื้อมันก็มีมุกสดที่ต้องเล่นออกมามันก็บ่ซ้ำเก่าหาว่าผมสร้างตำนานมื้อใดที่เมียบ่อยู่นี่ชอบสร้างตำนาน
อืม
คิดว่าตัวเองแบบ อิหยังจั่งซั้นจั่งซี้ไปนะ แต่ละมื้อมันเล่นบ่คือเก่าอยู่แล้วเฮาหั้งแสวงสิมีหม้องใดเฮ็ดให้คนแบบ มักนั่นแหม มันเหมือนฟลุกนะบางทีเราเป็นนักแสดงอย่างเช่นเราไปเล่นงานคอนเสิร์ตใช่ไหม
อืม
ถ้าวันไหนไปแล้วสนุกแล้วเราพูดอะไรไปแล้วคนกรี๊ดคนเฮเราก็รู้สึกประทับใจในสถานที่นั้นเลยเฮามันเฮาคือจังเฮาเออมื้อนี้กูคือดวงดีแท้
อืม อืมอืม
กูคือฟลุกแท้ มันพิเศษกว่าทุกมื้อจังซี่แหม
อืม
แต่ไปบางหม่องแบบเฮ็ดอิหยังคนก็บ่ คนก็บ่เฮคนก็บ่คนนั่งฟังซื่อๆจังซี้ ตัวเองรู้สึกยังไงมันก็รู้สึกว่าเอ้ามื้อนี้คือบ่สม่วนว่ะ ทำไมไม่สนุกเราก็ไม่คิดได้ว่าว่าเรา
เราปล่อยค่ะแต่วันนี้ในในในวันนี้ที่เรามาพูดอ่ะก็คือว่าเราอยากให้ทุกๆคนแบบว่าอ่าเห็นเห็นใจเรานิดนึงเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเรามีหน้าที่หน้าที่มอบความสุขสร้างความสุขกว่าเราจะคิดงานออกมาแต่ละอย่างคือเรามันก็ผ่านกระบวนการความคิดของเรามาทั้งหมดเราคิดแล้วคิดอีกว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าบางทีอ่ะมัน
เออ
มัน มันเหมือนกับว่าเราเราโดนเบรกในในในสิ่งที่เราไม่ได้ทำอย่างนี้นะแม่ มันคือจัง มากล่าวหาเราว่าเราทำนู่นทำนี่โดยที่ว่าเรายังไม่ได้แบบ เราไม่ได้คิดแบบนั้นน่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันก็ยอมไม่ได้เนาะ ทีนี้ก็มาพูดกันว่าเออแบบบางบางทีมันมันต้องมันต้องเห็นอกเห็นใจกันนิดนึงค่ะเอาใจเขามาใส่ใจเรา แอนกับพี่บอยก็เป็นคนของทุกคนนั่นแหละแต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะทำทุกๆอย่างกับเราได้คือทุกอย่างมันมีขอบเขตของมันด้วย ติดตามได้ ก็ให้พอดีเนาะแบบว่าส่งกำลังใจให้กัน มาเจอกันก็เป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นครอบครัวเดียวกัน
ครับ มาหากับมาเลยตั้งใจมาแบบบ่มีเงินมีทองบ่มีของมีหยังมามาทักทายกันแบบดีๆนี่โอ้ยเขามีความสุขแล้วเรายิ่งอยากมาเจอทุกคนมาถ่ายรูปมาเขามาหาหลังเวทีดีๆงามๆเนี่ย
อืม แมน
คือคือมันดีมากแล้วครับ ทุกคนถือว่าได้ support กันแล้ว
อืม
เขามาดูเวลาไลฟ์สด เขาไม่กดแชร์กดไลค์กดไลค์โพสต์ต่างๆให้เวลามีโอกาสไปเบิ่งหน้าเวทีก็ไปเพื่อให้คนมันหลายตืมกัน มันก็เป็นการ support แล้วเขาบ่ได้ว่าสิมีรางวัลมีเงินมีทองมีหยังอันนั้นก็ตามสะดวกซึ่งผมก็เชื่ออยู่แล้วว่าคือคนฮักกันอ่ะมันก็สิมีแต่สิ่งดีๆให้กันแล้วก็มีสิ่งดีๆตามมาอยู่แล้วในตรงนั้นมันบ่สามารถที่สิแบบมาให้เงินให้ทองให้อิหยังกันได้ทุกมื้ออันนี้เขาเข้าใจ
แมน
นะครับแต่ว่าขึ้นมานี่ก็คือมาดีๆงามๆมา ถ่ายรูปมาทักทายมาอิหยัง
ไม่ใช่มาจับผิดเนาะ
เออ
อืม ถ้ามาจับผิดกันมันก็ไม่มีความสุขหรอเนาะใช่ไหมล่ะ
ห่างเที่ยวผมกันหนาลาแม่
สิมาจอบจอบแทนข่อยติ
บางครั้ง
<laughs> เป็นห่วงแอนติ ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่มีอะไรน่าห่วงเลย
ถึงอำเภอหนองเรือแล้วครับทุกคน เมื่อแรงก็เจอกันอยู่บันฝางด้วยครับบันแดงหน่อยขอนแก่นครับ บอยแอนวงใหญ่ นะครับแต่ว่าตอนนี้เราไปที่สีชมพูก่อนนะครับเสรีการไฟฟ้า
ใช่เตือนสติบ้างค่ะ บางทีมันมันก็ต้องค่อยๆเตือนกันนี่แหละทุกคนถ้าไม่รักกันมันเตือนกันไม่ได้นะ จริงๆเหมือนกับเพื่อนเหมือนกับพี่เหมือนกับพ่อแม่พี่น้องแฟนนี่แหละมันถ้ามันเตือนกันไหนมันก็เตือนเด็ก แต่คันบ่ฮักกันอีหลีก็บ่เตือน
เตือนในสัน ขันหัก โอเคเดี๋ยวเดินทางต่อนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ เข้าใจ support แล้วก็มาต่อด้วยกันจากวันแรกๆจนมาถึงวันนี้นะครับแล้วก็ยังจะไปต่อด้วยกันยาวๆนะครับผมขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับอย่าลืมนะครับ อ่า อี พี สุดท้ายของฤดูกาลนี้วันที่ห้านี้นะฮะ ก็กดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยหรือใครจะไปเข้ากลุ่มรอในมือปิดฤดูกาลนะครับ ได้ม่วนพร้อมได้บุญพร้อม นะครับก็ ไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยนี้ได้เลย่
ใช
นะครับผมแล้วก็
อันอันเนี้ยคือจะให้เข้ากลุ่มวันที่ห้าก่อน
เข้ากลุ่มมันนี่หาก่อน
หรือหรือเข้ายี่สิบหกเลย
แต่ถ้าผู้ใดบ่เข้าก็รอเข้าของยี่สิบหกหรือเข้ายี่สิบหกเลยก็ได้ครับ เขาไปรออยู่ในกลุ่มวันงาน เบิร์ธเดย์ ทำบุญ อ่า แล้วก็ เขาว่าสิบ่ยัง เออเราก็อยากให้พี่น้องมานะครับมาแห่นำกันนะฮะมีรถแห่มีของยาวแล้วก็
อืม
มีขบวนนางรำแล้วก็แต่ละบ้าน
มาเอาบุญมา
แต่ละบ้านก็เสียบต้นเงินมานะครับรวบรวมกันแล้วก็เสียบมามาร่วมกันมือนั่นก็ได้เขาจังมานับยอดผ้าป่าสำหรับผู้ใดบ่ได้มาก็จังโอนตามบัญชีบุญนะครับที่ผมโพสต์ในเพจตามกำลังศรัทธาผู้ละผู้ละบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทก็ได้นะพี่น้องบ่ต้องกังวลหรือบ่ต้องบ่ต้องจำเป็นว่าต้องเฮ็ดหลาย
ค่ะ แมน
นะครับแต่ว่าครั้งนี้มันก็เป็นเป็นบุญใหญ่ที่แบบ เอ่อปีนึงเขาสิจัดกันอยู่เทื่อนึงเนาะแต่ว่าอันนี้ก็บ่ได้จัดมาหลายปีแล้วล่ะเพราะว่ามันติดโควิด แต่ว่าครั้งนี้ก็น่าสิน่าสิจบแล้วเรื่องที่นะครับเพราะว่ามันก็
ค่ะ
ครั้งนี้เพิ่นอยู่แค่เก้าแสนกว่าบาทก็สามารถไปโอนได้นะครับโอนที่แล้วก็มอบที่ให้วัด
แล้วถ้าเกิดยอดได้ที่เหลือก็คือถวายวัด
เออก็ถวายวัดทุกบาท นะครับแล้วก็จะมีไปทำรั้วอลูมิเนียมที่ ที่วัด บ้านห้วยเตยด้วย
ใช่ค่ะเอาศาลา
ที่วัดบ้านห้วยเตยด้วยนะครับ อันนี้ปลายปีนี่ก็สิมีบุญกฐินอีกนะฮะตอนนี้ผมก็ ซื้อของซื้อ ยังก็ซื้อเต้นไปแล้วนะครับ
กฐินหาคุณตารุ่นเนื่องมัจฉาค่ะคุณตาของแอนเอง
ทำบุญ อ่าพ่อใหญ่ของแอนสิมีหมอลำใจเกินร้อยนะครับเต็มวง
จ้าง จ้างหมอลำเดพี่น้องต้องมาเอาบุญ
<laughs>
พอดีกับบ้านเสร็จเนาะบ้านเสร็จบ้านคุณยายเสร็จก็ ทุกคนก็จะได้มามามาร่วมบุญกฐินด้วยพอดีแมนค่ะ
ว่าแห่กฐิน ครับ
ยามมื้อแลงกับหมอลำใจเกินร้อย จ้างหมอลำมาให้หมู่เจ้าเบิ่ง
ย้ำเว้นย้ำเว้นติดต่อไปอ่ะพี่นั้นหน่อยดาวเหนือนั่น
มันบ่รับยามมื้อเว้นก็ยังว่า
โอติ
มื้อนั้นอภินันท์พ่ออภินันท์หน่อยมันว่าผมมารับงานยามมื้อเว้นได้เย่ผมผมฮ้อนว่าซั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาคุยกับมันฮะมามันแบบไอ้นี่ เราก็ตั้งเวทีเราเร็วหน่อย
อืม
เล่นจากสี่โมงแลงช่วงแห่แล้วจังสินะ แห่กฐินแล้วเอาพี่นั้นหน่อยเอาต่อเลย
มันก็สิมีรถแห่รถหยังอยู่เดะนี่ข้อยว่า
โอเคครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อเข้าใจกันแล้วก็รักกันไปยาวๆนะครับ
งานฮอดวันที่สิบหกแท้อ๋อสิบหกเป็นหยัง
อันนี้ ยี่สิบหกเพิ่นพิมพ์ผิด
แอนอดีจ้างใจเกินร้อยจ้า
ไปแล้วครับผม